ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ วันนี้นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์ นะครับเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง นะครับวันนี้มาขบวนหนึ่งสามห้านะครับ เป็นแขวงนครราชสีมานะครับทำจาก โคราชไปอุบลนะครับก็มีสองเวรเปลี่ยนเวรที่สถานีสุรินทร์นะฮะ ก็เพิ่งลงจากขบวนรถมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจริงๆขบวนหนึ่งสามห้านะฮะเป็นรถแขวง บางซื่อนะครับทำขบวนแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็มีการ ตัดช่วงลงนะครับเป็นช่วงๆนะครับเพื่อลดความเสี่ยง นะฮะกับบุคลากรของการรถไฟนะครับแล้วก็รับเวรเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับให้ ทางแขวงภูมิภาคนะครับ ช่วยทำนะครับไปถึงปลายทางอุบลราชธานี ตอนนี้นะครับขบวนสี่สองหกนะฮะกำลังจะเข้าสถานีสุรินทร์นะครับตาม กำหนดเวลานะครับก็ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะตอนนี้ก็ ถ้าตามเวลานะฮะก็น่าจะ ใกล้จะเข้าสถานีสุรินทร์แล้วนะฮะ สำหรับขบวนรถดีเซลรางที่สี่สองหกก็เป็นรถดีเซลราง ท้องถิ่น นะฮะแขวงนครราชสีมานะครับพคลช่างเครื่องเป็น พนักงาน ทำขบวนนะครับ มาชมบรรยากาศนะฮะที่สถานีรถไฟสุรินทร์ นะฮะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของสถานีรถไฟที่ใช้สัญญาณประเภทหางปลา นะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะจะมีการตั้งติดตั้งนะฮะเสาสัญญาณหางปลา บริเวณสถานีนะฮะก็เป็น อ่าเขาเรียกว่ารูปแบบของอาณัติสัญญาณที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับสำหรับในยุคนี้ นะฮะซึ่งอีกไม่นานนะฮะก็จะมีการเปลี่ยนเป็นระบบไฟสีหมดแล้วนะครับหลังจากที่โครงการทางคู่นะฮะมาถึง นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นระบบไฟสี นะฮะพวกหางปลาพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับก็เหลือเป็นเพียงแค่ความทรงจำ นะครับ ตอนนี้นะฮะขบวนสี่สองหกก็กำลังจะเข้าแล้วนะฮะก็คิดว่าน่าจะตามเวลานะฮะ ขบวนหนึ่งสามห้าที่ที่มาเมื่อสักครู่นี้ก็ตามเวลานะฮะ ก็ ไม่ไม่ไม่ล่าช้านะครับ สถานีรถไฟสุรินทร์นะครับก็ เป็นสถานีรถไฟ ระดับจังหวัดนะครับซึ่งปริมาณการโดยสารของผู้ใช้บริการเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะในสถานการณ์ปกติก็เยอะนะฮะแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดก็ซบเซาลง
ขอบชานชาลาที่หนึ่งบนเรามาระวังอันตรายจากของหล่นด้วยนะครับ
นะครับซบเซาลงบ้างนะครับ มาแล้วนะฮะ ขบวนรถดีเซลรางที่ สี่สองหก นะฮะเป็นรถดีเซลรางที่ใช้ รถ ดีเซลรางฮิตาชินะครับ ที่เรียกว่าดีเซลรางฮิตาชิเนี่ยเพราะว่าเป็นรถดีเซลรางที่ ผลิตโดยบริษัทฮิตาชิแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้าประจำการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบถึงพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะฮะจำนวนทั้งหมดเจ็ดสิบหกคันนะฮะ
โปรดทราบที่สถานีสุรินทร์ที่นี่สถานีสุรินทร์ก็ลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของ สัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องนะครับ ขบวนรถจะเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถดีเซลรางท้องถิ่น เที่ยวล่องขบวนที่สี่สองหกรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ
ขบวนที่สี่สองหกนะฮะ
ผมร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางมากับขบวนรถนะครับต่อแถวเข้าจุดคัดกรองนะครับ
ตอนนี้สถานีสุรินทร์นะฮะก็มีจุดคัดกรองนะครับก็คือผู้โดยสารที่ ลงที่สถานีสุรินทร์ก็จะมีการ สแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็สแกน
ขบวนรถนี้ออกจากสถานีสุรินทร์จุดรับส่งผู้โดยสารสถานีลำชีน้องเต็งกระสังเป็นสถานีต่อไปครับ
อุณหภูมิร่างกายนะฮะ วัดอุณหภูมิร่างกาย ก็สำหรับรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น หรือว่ารถดีเซลรางฮิตาชิเนี่ยนะฮะก็ เป็นรถที่มีเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ แล้วก็เสียงหวีดนะฮะเสียงแตรเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับก็ใครที่นั่งรถไฟประจำก็จะจะรู้เลยนะฮะว่ามันคือรถดีเซลรางรุ่นนี้นะครับ สัญญาณหางปลานะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะเป็นสัญญาณออกของทางที่หนึ่งของสถานีสุรินทร์ซึ่ง ออยู่ในท่าอนุญาตก็คืออนุญาตให้ขบวนรถ ดีเซลรางสี่สองหกออกจากสถานีนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวสักพักสักพักหนึ่งนะฮะสักพักหนึ่งเขาก็จะเอาสัญญาณลง เพราะว่าขบวนรถออกไปแล้วนะครับพ้นจากสัญญาณประจำที่ไปแล้วนะนะฮะเห็นไหมครับ นะฮะเอาลงไปแล้ว นะฮะเพราะว่าขบวนรถพ้นจากสัญญาณออกอันนอกไปแล้วนะครับก็คือ หมดหน้าที่ในการอนุญาตแล้วก็คือขบวนรถออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขบวนรถที่มาทีหลังนะฮะก็จะ ปฏิบัติตามสัญญาณในท่าห้ามซึ่งอยู่ในท่าปัจจุบันนะฮะ นี่คือเป็นความคลาสสิกของระบบสัญญาณนะระบบอาณัติสัญญาณของกิจการรถไฟซึ่งเราก็ใช้มากันนมนานแล้วนะฮะจะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะล้าหลังเหรอก็ ก็โอเคแหละก็ยอมรับว่ามันมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยเหมาะหรือว่าอาจจะดูไม่ทันสมัยนะฮะถ้าเทียบกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่า ถ้าว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับถ้า บุคลากรเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด error นะฮะก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงมาก เนี่ยเพราะว่า เจ้าสัญญาณประเภทนี้นะฮะมันจะมีส่วนที่สัมพันธ์กับประแจสับรางด้วยนะฮะหมายความว่า เมื่อสัญญาณที่อนุญาตใน ให้ขบวนรถเข้าหรือออกจากทางรถไฟทางใดทางหนึ่งเนี่ย มันก็จะไปล็อกกับประแจสับรางด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะหมายความว่า ประแจเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนหรือกลับนะฮะเนี่ยประแจสับรางเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ มันจะสัมพันธ์กับเสาสัญญาณด้วยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะไปกลับหรือเปลี่ยนประแจเป็นท่าอื่นได้เลยนะฮะถ้าสัญญาณอนุญาตแล้วก็คือต้องมีการเขาจะมีการเขาเรียกว่า สลักล็อกรางลิ้นนะครับก็จะล็อกล็อกประแจไว้ด้วย มันเป็นระบบที่ มันมันโบราณแต่ว่ามันปลอดภัยอะอะไม่รู้จะไม่รู้จะบรรยายสาธยายยังไงมันโบราณแต่ว่ามันปลอดภัยเนาะ นะฮะแต่ว่าถ้า ในอนาคตเนี่ยมี งบประมาณมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามานะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็โอเคนะครับก็ ก็อยากให้เป็นระบบที่ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ถ้ามัน ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นก็ดีนะครับก็ อยากให้เปลี่ยนนะครับแต่สำหรับ ความคลาสสิกพวกนี้นะฮะก็อยากให้มีการอนุรักษ์ไว้ด้วยเช่นกัน นะประวัติศาสตร์กับ เทคโนโลยีนะครับให้ให้ไปด้วยกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักกันจะมีขบวนสี่สองอ่าขบวนห้าสองเจ็ดเข้ามาด้วย นะฮะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ